กับแชมป์ในช่วงชอตเด็ดกีฬาแชมป์เลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หนิงครับ สวัสดีครับพี่เก่งครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ดีครับ
วันนี้มี 3 ช็อตเด็ดนะครับ เรื่องแรกผมเคยนำเรื่องของรองเท้ามาเรียนคุณผู้ชมว่าปัจจุบันเป็นแฟชั่นมีสีชมพู สีส้ม สีเขียวนะครับ วันนี้มีลูกเล่นการตกแต่ง หรือว่าเพิ่ม detail ของรองเท้าจากบุคคลที่น่าสนใจไปกันเลยครับที่ดูไบนะครับดูไบเนี่ยเป็นสถานที่เก็บตัวที่เมื่อกี้พี่เก่งกฤษดินเรียนนะครับว่าสโมสรเอซีมิลานแห่งอิตาลีไปเก็บตัวกันในช่วงพักเบรกฤดูหนาวนะครับคนในดูไบก็มาดูทางด้านของเบคแฮมเนี่ยนะฮะซึ่งย้ายมาแบบสัญญายืมตัวจาก LA Galaxy เป็นเวลาสั้นๆนะครับซึ่งดูจากการนี่ฮะคนบอกว่าเท้าช่างทองเลยนี่ฮะนี่คือเท้าช่างทองฮะ แม่นเหลือเกินนะครับแล้วก็มีคนไปสังเกตเห็นรองเท้าของเบคแฮมเราขึ้นภาพรองเท้าเบคแฮมให้ดูกันเลยนะครับ มองแบบนี้อาจจะไม่เห็นอะไรซูมเข้าไปอีกนิดนึงฮะซูมเข้าไปอีกนิดจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ เอาโลโก้สโมสรไปติดตรงรองเท้าฮะและถ้าเกิดเราซูมเข้าไปอีกเนี่ยเราจะเห็นว่าเบคแฮมเนี่ยนะฮะพยายามจะสื่อความในใจผ่านรองเท้าโดยไม่พูดอะไรเลย ดูที่เขา ถ้าข้างขวาเนี่ยจะมีธงชาติอิตาลีเป็นการให้เกียรติประเทศของสโมสรที่เจ้าตัวจะมาเล่นให้สตั๊ดข้างซ้ายจะเป็นธงชาติอังกฤษนะครับก็สื่อให้เห็นว่าภูมิใจกับการเป็นคนอังกฤษโดยมีเบอร์ 32 ซึ่งเป็นเบอร์ของเจ้าตัวอยู่ด้วยคนไทยอาจจะบอกว่าเล่นของสูงหรือเปล่าคือฝรั่งอาจจะมองว่าการมีธงชาติอังกฤษอยู่ที่เท้าคือภูมิใจที่จะเดินไปทุกย่างก้าวด้วยเลือดของคนอังกฤษนะครับแล้วก็คนก็หวังว่าเบคแฮมเนี่ยจะทำให้กีฬาฟุตบอลหรือที่อเมริกาเรียกว่า soccer ดังเท่ากับบาสเกตบอลซึ่งเมื่อวานผมเสนอไปคู่หนึ่งคนดูบอกสนุกแต่ว่าทำไมไม่ค่อยมีลูก dunk บอกโอเคเดี๋ยววันนี้แก้ตัวให้วันนี้จะมีลูก dunk นะฮะคู่ที่น่าสนใจจะบอกก่อนว่าจะเป็นการเจอกันของ2ทีมนี้ฮะขึ้นมาเลยนะครับเป็นทางด้านของเมมฟิสจะเจอกับทางด้านดัลลัสแมฟริก เรื่องราวของการล้างอาถรรพ์คือหัวใจฮะเพราะว่า 13 เกมที่ผ่านมาเป็นเวลา 3 ปีเมมฟิสเจอทีมนี้ทีไรแพ้ทุกทีฮะฉะนั้นวันนี้จะล้างอาถรรพ์ได้หรือไม่ไปชมเกมนี้กันเลยครับคุณผู้ชมครับที่สนามนี่นะครับ FedEx Forum บ้านของเมมฟิสเมมฟิสในชุดขาว 3 ปีไม่เคยชนะทีมนี้นะฮะลุยเข้ามาแล้วดูทางด้านของฮาคิมวอริกนี่ dunk แรกแล้วนะครับเมมฟิสขึ้นนำไป 35-23 ดัลลัสเองอาจจะเล่นไม่หวือหวาแต่มีคำว่าทีมเวิร์กตัวใหญ่ๆเลยฮะเริ่มเกมรุกจากซ้ายตบออกไปขวาและขวาแห่เข้ามาในตบออกซ้ายอีกครั้งแล้วก็จังหวะนี้สอย 3 คะแนนจอชฮาวเวิร์ด 56-55 ดัลลัสขึ้นนำแล้วครับแต่เมมฟิสวันนี้แลกหมัดจังหวะนี้alley-oop แต่จบไม่ลงนะครับฮาคิมวอริก dunk ลูกนี้ลงไปเมมฟิสวันนี้เล่นด้วยใจจริงๆดูจังหวะนี้โอเจเมโยล้มลุกคลุกคลานก็ยังยื้อยื้อยื้อมันทนไม่ไหวแล้ว3 ปีไม่เคยชนะแล้วก็ dunk ลงไปสุดท้ายเมมฟิสชนะดัลลัสได้เป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีทั้งหลานและยายมีความสุขนะครับชนะไป 102-82 และคำถามต่อมาก็คือใครเป็นทีมเบอร์หนึ่งในบาสเกตบอล NBA เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะฮะว่าเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญไปเลยฮะ Los Angeles Lakers จะก้าวขึ้นเป็นทีมที่มีสถิติดีที่สุด ถ้าเกิดวันนี้ชนะเขาจะทำได้หรือไม่ไปชมเกมนี้ที่ Staples Center นะครับ LA นำโดยทางด้านของฟิลแจ็กสันนะครับ
Would big Phil Jackson be able to get the best out of his men again in the first quarter off the Lakers turnover?
ใส่ชุดขาวใน วันนี้ แต่ ตกเป็นฝ่าย ตามก่อนโดนพอร์ตแลนด์ทีมเยือนชุด แดงนิก
Nick Batum getting the rock and
แบตตันจังหวะนี้
really
dunk เข้าไปนี่ dunk แรกนะ ฮะแต่เดี๋ยว
posterizes Pau Gasol there with the monster slam, 20-11 Trailblazers.
ดูคำว่า dunk แบบ กะจะพังห่วงเป็นยังไง
Jerryd Bayless now driving baseline, dishes to LaMarcus Aldridge,
ดูความโหด ของทีมเยือน ลามาคัส อัลดริชนี่เขาเรียก ว่า dunk แบบจะพังห่วง
and Aldridge puts it down with both hands.
ฮะ LA สุดท้ายก็มีทีเด็ดเหมือนกันเหมือนอย่างที่ผม
24-17 Blazers.
เรียนคุณผู้ชมไปว่าชัยชนะ
Lakers turning on the heat.
เกมนี้จะทำให้เขามี
Gasol, the Spaniard, driving baseline, goes up and under for the reverse dunk, and it's Lakers at that point ahead
สถิติดีที่สุดใน NBA และดูพาวกาโซเข้าไป reverse dunk จังหวะนี้ LA กลับมาเชือดพอร์ตแลนด์ได้ 100-86 ลอสแองเจ
by 3, win their six in a row, 100 points
ลิสเลเกอร์ชุดขาวด้วยแหละครับคุณผู้ชมครับ
to 86.
ชนะ 27 แพ้ 5 ตอนนี้เป็นทีมที่มีสถิติดีที่สุดในบาสเกตบอล NBA ครับ
ตกลงดีกว่าบอสตันแล้วนะฮะเดิมที่บอสตันดีในช่วงแรกๆ
ดีกว่าแล้วฮะ
ตอนนี้ LA ดีกว่าแล้วนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับแชมป์ครับ
เกมเดียวครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกมากแชมป์ขอบคุณมากนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
หมดเวลาแล้วครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเกาะประเด็นร้อนกับคุณวิสารค่ะ